ในวันนี้ผมและเพื่อนๆได้รับบทเป็นนักข่าว พวกเราได้ลงไปสำรวจในเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก พวกเรานั้นจะเอาชีวิตรอดจากมนุษย์ต่างดาวได้หรือไม่ และมันจะวุ่นวายสักแค่ไหนกัน กับเกม The Headliner เนอเนอเนอเราไปติดตามดูกันได้เลย เดี๋ยวพูดดีเฮียโอโง่
บอมโง่ๆเหี้ยตุด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไมกูได้ยินเสียงกูด้วยวะ
เอา
เสียงมันแบบเอ็กโคอะ อยู่ในห้องเหรอ
อยู่ในห้องนี่ที่กูเล่นนอกบ้านมั้งไอ้เหี้ย
ใช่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 อยู่ในห้อง
ไอ้เหี้ยกูถามดีๆไอ้เหี้ยในห้องในเกมเนี่ยไอ้เหี้ยโง
ไม่ใช่ไปถึงในห้องห้องห้องในเกมมันมันเสียงกล้องเว้ยเสียงก่ล้องเว้ย
ไปใต้
อะไรบอม ไม่อะไรอ่ะ
อะไรอะ
กดอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูเล็งหนึ่งอ่ะกูแดนนะ
อ๋อท่าเต้นท่าเต้นว่ะแดนแดน
เออเดี๋ยวกูอีฟเลย
อ่ะเตรียมก็หยิบหยิบอุปกรณ์หยิบอุปกรณ์
อุปกรณ์มีอะไรบ้างวะ
สวัสดีครับวันนี้บอมซีนายจะมาทำการ
มี ก็
ไอ้แก
อ้าวมึงก็บอกดิกล้องกับไฟฉาย
แกไม่
กล้องอันนี้กูถ่าย เดี๋ยวดิโอ้โห
เออนี่คือกล้อง
กล้องกับไฟฉาย
เฮีย หน้าโคตรหน้าโคตรขาวไอ้ถ่ายเลย เฮ้ยเฮียได้แต้มด้วยไอ้เฮีย
จริงพวกเรา
ไม่ต้องเล็งก่อน
จริงๆพวกเราหน้าตาเหมือนกันมากเลยเนี่ยเราเป็นแฝดสามวะเนี่ย
เฮ้ย กูหยิบกล้องใหม่เลยไอ้เฮียถ่ายปุ๊บแม่งใช้เลยไอ้เฮีย
กินดอเท่ากับ get in ว่ะมันบอกว่าถ้าเกิดเจอประตูเขียวให้เข้าไปว่ะ เข้าใจเปล่าเข้าใจไหม
วิ่งได้ใช่ไหมเออวิ่งได้ป่าวะ
ไป วิ่งได้เดี๋ยววิ่งได้กดชิป
เลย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 
อ่า let's go เว้ย
สวัสดีครับผมบอมซีนายวันนี้เราจะมาทำการไทยสปลาด ในสปลาด
เลยเอาชื่อกูไปแอบอ้างดิอันนี้ระดับความยากแม่งหนึ่งหัวกะโหลกเว้ย
ไม่เสือว่ะ
หนึ่งยังเหรอไม่เห็นน่ากลัว
เออ
เออพวกกูพวกเราเรามือโปรเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อย่างไรอ่ะไหนอ่ะ
เสียงเสียงหลังบ้าน
เอ้ยก็ซิล่าก็ซิล่าก็ซิล่าชัวร์ก็ซิล่าชัวร์
ไม่มี
ไหนอ่ะ
ไอ้กด R เพื่อเซลฟี่ได้เฮียโคตรเจ๋งสดเด้
นะครับ แม่ง
เอามือก็คลิกขวาที่กล้องอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเห็นคนป่ะเห็นคนป่ะเอ้ยเอ้ยนายนายนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกกิ้งเมาส์ยิ่งกระกายก็กูถ่ายเลย
เอ้ยนายไปไหนนาย
กองกูเลย
เอ้ยเมื่อกี้มันหนีไปทางนี้ว่ะแต่ว่าในนี้มีเว้ยต้องมีเว้ย
เออ
เตรียมกล้องอะไรเตรียมกล้องอะไรเตรียมกล้องอะไร
ว่ามันมี
เอ้ากูไม่ได้หยิบไฟฉายมาด้วย
โง่
เอ้ากูไม่เห็นมีไฟฉายด้วยกูเป็นตากล้องอะไรดีล่ะ
เออ แต่กล้องไม่มีแสงก็ไม่เหมือนก็ไม่ใช่แต่กล้องดิวะ
เออกูเปิดไฟฉายเลยแล้วกัน
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
น่ะนี่ไงเนี่ยประตูเขียวประตูเขียวเขาบอกว่าสีเขียวให้เข้าไปเว้ย
ปาปาปาเข้ากูกดแกลเลอรี่
ได้มีแล้วเออมี สีเขียวไปหลายที่แล้วว่ะ
เอ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยเปิด แม่งกดค้าง
เปิด
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
เย้เสียงกล้องด้วยว่ะเออ
ฮัลโหล
เอา
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะข้างบนน่ะนะ
เฮ้ยกูเห็นอะไรเดินผ่านอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่รออยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไปคิดเองไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรแดงๆเดินผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนนี้เอ้ยถ่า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 ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
แชะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้นี่ไงในใน
เลย
Garry's Mod อะ
เฮ้ย
ใน Garry's Mod อะ
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา
เอาตายเลยช่วยมันช่วยมันช่วยไงวะ
เอ้ยโดนแล้วโดน เฮ้ยชุบชุบทีม
เออจบละจบละกูบอกแล้วมันมีเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเคยเล่น Garry's Mod ไหม
อุ้ย
Half-Life อ่ะ
เฮ้ยเสียง
ที่เหี้ย
เฮ้ยเสียงเดิน
เสียง
มาทางนี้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 
เสียงแรง
เดี๋ยวเตรียมถ่ายเอาวิ่งนะเตรียมถ่ายเอาวิ่งนะเตรียมถ่ายเอาวิ่ง
เออ
กูถ่ายกล้องให้ถ่ายกล้องให้
ไอ้ มันมันพีคได้ป่าวะเนี่ยพีคแบบพีคกิ่ง
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคำรามคำรามโมโหแล้วเว้ย
อุ้ย มันมันไปโน่น
เฮ้ยมึงวิ่ง moonwalk ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยนี่ถ่ายถ่าย
อุ้ย
ถ่าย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะนี่แชะเลย
นี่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 อะไรเออ
เฮ้ยมันโมโหมาแล้ว
ไอ้ร้อง ไอ้ร้องเลย
เฮ้ยมึงหลอกกู
เลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยปัด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปัด
ไอ้กูอุ้มเลยไอ้เหี้ยนี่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 อย่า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 
creeper creeper
เฮ้ยกูโยน
เอาแล้วมึงคว้าไปกูทำไมเนี่ยกูล้มเลย
เฮ้ยโยนเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยโยน อุ้ย อุ้ย
เงียบไว้เงียบไว้ ฉันเคยเจอแบบนี้มาก่อนกูเราเราออกเดี๋ยวว่าเราได้ผีครบแล้วอะไร
เฮ้ยเว้ยไอโอมาเดี๋ยวกูพามึงกลับบ้าน
เออ เดี๋ยว
เฮ้ยมันมีเลือดข้างบนหัวเลือดบนซ้ายไอ้เหี้ยเอ้ยข้าง
ไม่นะโอ้
หน้ามันก็มีตัวหนึ่งไงมึงเห็นปะ
Hello guys. มึงโดนระเบิดตาย
เออ อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
ไหนวะไหนวะเอออะไรวะ
หน้าข้างหน้าไอ้เหี้ยแล้วแม่งมีเวลานับถอยหลังด้วยข้างบนน่ะไอโอมึงไปจัดการมันดิ
เดี๋ยวกูถ่ายไหม เออ เอ้ยส่งสวยโอไว้
เฮ้ยเอาไปกู
เอ้ยจับมาดิถ่ายมัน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 
อุ้ย
ไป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 
อุ้ยถ่ายอุ้ย กูตายไอ้ควาย
ไอ้บอมมึงแตกเหรอ
นี่ไงโยนกู
ไอ้บอมแตกไอ้เหี้ย
เหี้ย กูชัวร์
ช่วยกูด้วย
โยนกู
อย่าทำผมพี่ผมบริสุทธิ์ไอ้เหี้ยเว้ยกูตายหมดแล้ว เฮ้ยเสียงหมาเฮ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยแบล็คเฮ้ยแบล็ค บอม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำผมพี่ขอโทษพี่อย่าพี่อย่าพี่อย่าพี่ขอโทษพี่พี่อย่าผมเลยพี่พี่อย่า
เอออ่ะอ่ะอ่ะกูมึงกูว่ามันตายแล้วเว้ย เหี้ย เรามันนักข่าวขี้ขลาด
พี่พี่ผมไปผมจะทำไงอะพี่ผมต้องไปหน้าบ้านพี่อะผมต้องเข้าบ้านพี่อะพี่ให้ผมไปได้ไหมพี่
เกี่ยวไอ้
เออพี่ขอผมต้องเข้าได้ไหมพี่ เอ้ยพี่ขอพี่อย่าทำพี่ขอโทษพี่ผมต้องเข้าบ้านพี่
อุ้ย
เอ้ย
อะไร
เฮ้ยเอ้ยอืมออกไปเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่นี่ไง
โอ้โอ้ขาครับ
ขาขาดเลย
ขาครับพี่ขอโทษพี่
นี่ไง ขาด ตัว
ไอ้เหี้ยขาทั้งแขนขาทั้งขา ก็โดนหินไอ้เหี้ย
เยอะ
ไอ้บวกศูนย์
ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลยเยอะ
อ๋อมันมีสามรอบเหรอ หรือเปล่า
อ้าว
มัน มันมันคล้ายๆได้ท่อคอมมันนีเว้ยมึงต้องเล่นแล้วก็เก็บเก็บตังค์ไปเรื่อยมึงเห็นด้านขวาบนป่ะมึงต้องได้ในพันห้าได้สามรอบเว้ย
ไอ้ไปใหม่ไปโอ้โหแล้วหยิบกล้องทุกคนเลย
แล้ว เฮ้ยเรากล้องเอาไฟฉายหมดแล้วเราต้องซื้อเพิ่มไอ้เหี้ย
แล้วมันซื้อตรงไหนอะมันหรือว่ามันไม่มีเลยวะ
กูมีไฟฉายอันหนึ่งอะ
มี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  ต้องหาคอมพิวคอมพิวเตอร์มั้ง นี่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 ต้องซื้อตรงนี้เนี่ย
ไหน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 
เออ
เนี่ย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 
จ่าย Robux
โอ้โห
จ่ายหนึ่งร้อย Robux ก็ซื้อ
อ๋อเราต้องใช้อ๋อกล้องมันฟรีกล้องมันฟรีกล้องมันฟรีกล้องมันศูนย์บาทเว้ยซื้อได้เรื่อยๆเออ
กล้องฟรี
กูนึกว่า
แต่ไฟฉายเสียตังค์
นึกว่า
เราเหลือสองรอบเว้ยเวลาจะโดนไคจูถล่มบ้านแตกไอ้เหี้ยถ้าเราถ่ายเราจะไม่ได้ตังค์
ไปดิไป
ไอ้พวกเราแม่งตา
ไปไป
เออ
กล้องขี้ขลาดไอ้เหี้ย
ขี้แค่ดาวเดียวพวกกูก็ตายห่าหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยความ
ไม่น่ากลัวเลยอยากเจอตัวใหญ่
ความยากระดับง่าย
ต้องรอดมันต้องรอดเนี่ยเพราะว่าใครเราตัวใหญ่มีเว้ยแต่เราต้องแบบสักห้าดาวเว้ยนี่เราดาวเดียวเดี๋ยวก็ดาวแล้วเว้ย
นี่กูเซลฟี่อะไรสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่รายการคนล่าผี
ไปทางซ้ายเมื่อกี้กูไปแล้วเว้ย
เราจะมาหาความจริงกันนะครับว่าในเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นดูนี่นะครับผมนะมีคนกำลังวิ่งหนีนะครับนี่ถ่ายแม่งเลยคือเราถ่ายแล้วร้องกลับเว้ยไอ้เหี้ย
กูติดเนี่ยต้องไปทางขวาเดียวเว้ย เออกูถ่ายเยอะเกินไปกูตายเลย
ตัวตรงนี้ว่าอยู่
ไอ้เหี้ยทางซ้ายบนมันมี stamina เว้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งระวังดูด้วย
เออ เหรอครับพี่
ช่วยด้วย
กดมืดเลย
ช่วยด้วย
เฮ้ยกดคลิกขวาแล้วมันเห็นขึ้นชัดขึ้นเลยเว้ย
แต่มัน
แต่เราวิ่งไม่ได้คลิกขวาวิ่งไม่ได้
เออเว้ยไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงต้องโฟกัสกล้องไอ้เหี้ยข้างล่างมาได้วะ
เอ้ยขวากูเนี่ยเนี่ยบนหัวเราเนี่ยมีตัวนึงเนี่ย
ข้างล่างไปได้
ไหน
มันไปข้างล่างก่อนวะ
ไหนมันดวง
เดี๋ยววะ
นั่นเหรอ
เออไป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 ข้างล่างหน่อยวะ
นั่นนั่นนั่นทางนั้นทางนั้นทางนั้น
ไปไปไป เฮ้ยเสียงเดินเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สายเฮ้ยดูด้วยอยู่กับกู
ไหนอะไรมันตัวอะไรอ่ะไม่เห็นมีเลย
ทาย
ที่มันเป็นผีร้องหนได้ มันจับตะเกกู
นี่เราไม่ได้สู้กับไคจูเหรอวะจะสู้กับผีเหรอ
เอ้ยถ่ายผีกูเจอตัวอะไรไม่รู้อะดำๆไอ้เหี้ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วอะแต่กูถ่ายมาแล้วอะนั่นน่ะเห็นปะ
เกียเราไป แล้วเราถ่ายผีไง
ตาชมพูชมพูอะ
ไหนวะ
เออนั่น
หุ้ย
ไม่เห็นวะ
น่ะอันนั้นถ่ายไปแล้วเนี่ย ที่เหี้ยอะไร
เฮ้ยไอ้ไตอ่ะนี่ถ่ายแม่งเลย
ไม่มี
เฮ้ยแมว
เฮ้ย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 
มันเดินได้ไหม เฮ้ยเหี้ยสัตว์
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
มีทาง
เอ้ยไอตัวอะไรอ่ะน้อง แมวน้ำพี่ฉาง
ถ่าย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเสียงมีคนกระซิบหูกู
ไม่มีคิดไปเองมึงอ่ะ
โอ้ไม่คิดได้ไง
เฮ้ยกูว่าเหมือนจะมีนะ
มันบอกจะฆ่ามันบอก
<laughs>
I will kill you อ่ะ เหี้ยกูตายได้เลยว่ะมันมาหัวกูไปแล้ว
เปิดประตูได้วะ
เฮ้ยไอ้ขี้นี่ทำกูตกใจ
เปิดประตูไอ้สัสไม่มีอะไรหรอก
โอ้ทางมึงไม่น่าเดินเลย
ไอ้นี่มันมีเสียงวิ่งอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยสัตว์
โอ้โหยี่หลังเข้า
เฮ้ยมึงเข้าไปมึงโดนห้อยแน่ไอ้เหี้ย
นี่อะไร นี่ไงถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย มีใครอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับผมเป็นนักข่าวขอมา สืบค้นข้อมูลหน่อย
ไปครับหมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ยออกไปดีกว่าไหมตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
เออกองกูเหลือสี่แล้ว
ไปอีกที่หนึ่งตรงไม่ใช่เราไปอีกที่หนึ่งก็คือตรงที่เราตายที่มึงตายเอาที
ไหนหมา
มันเหมือนที่เดียวกันเลยป่าวะไอ้เหี้ย
ไหนหมาดำ
ด่านแรกไงด่านแรกด่านแรก
เออมันเหมือนตึกเดียวกันเลย ตึกเดียวกัน
เหมือนนี่ป้าได้ท่อไปบอลเราต้องไปเลือกด่านเองอะอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยคนละที่อยู่
เออมันเปลี่ยนใหม่มันเปลี่ยนใหม่วะ
เออ
เอ้ยดอนโกคริปโตอะ
เดินเลย
ไปไหนกูเซลฟี่เลย
สวัสดีครับวันนี้เอ้ยระเบิด creeper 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 เดี๋ยวตีตายเดี๋ยวตีตาย
เปิดได้ไหม
เฮ้ยกูกูเซลฟี่เลยเดี๋ยวกูเซลฟี่อืม
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วหลังมึงอะหลังมึงไอ้บอมไอ้บอมหลังมึงอะตัว
ไอ้
ไหนไหน
ระเบิดอะกายโอทีอะ
เฮ้ยแล้วมึงอยู่ตรงนี้แล้วมึงก็โดนกันหมดดี
ทีนี้ เมื่อกี้กูเห็นอยู่อะตกไปไหนวะมันลอยได้ตัวกลมๆอะ
เออมันจะ
ไอ้เหี้ยถ้าอยู่รูก็โดนอัดรูตายหมดเลย
เอ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยอะไร
ทีวีเหี้ยข่าว
เอ้ยมึงเปิดอะไรตอนเดียววะ
ตัวอะไรอยู่ข้างล่าง
แชะเลย กูเหลือสองละ
ว่ามีตัวเลยเว้ยตัวข้างล่าง
เฮ้ยนี่มันโหนกระแสนี่ว่าเนี่ย วิ
โอ้โหกระแส
ไอ้บอมโหนกระแส ไอ้บอมโหนกระแส
เอ้ยไปไปไปนั่งคุยข่าวดินั่งได้บอกว่า
ไอ้กูนั่งเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
เออกูกูถ่ายเลย สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับพี่หนุ่มเอ้ยมีประตูมีประตูมีประตู ว่ามีแน่นอนไหม
เออ
ข้างหน้าเราอะตัวหนึ่งไหม
เออไปไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ได้เลยเลยเลย
ได้เลย
อะไรครับ อยากดังไหมครับอยากดังโผล่จากกล้องมาครับ
เปิดไฟฉายให้
เฮ้ยชั้นสองวะ อ้าวมีเหรอ เอ้ยเสียงอะไรวะ
ระเบิดวะ
เอ้ยเดี๋ยวถ้าสองนาทีเราออกออกไปขึ้นฮอเลยเราได้รูปเยอะมาก
เออ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ creeper
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยมันกัน
เฮ้ยแรดแรด I'm ไอโฟนแรด
กูกูกูไปละกูไป
โอ้ชีต แรด
ละ
help me please
ไอ้บอมขึ้นที่สูงบอมขึ้นที่สูง เอาขึ้นที่ ไอ้เสียงอะไรอ่ะ ไอ้ตองหายไปแล้วตองหายไปแล้ว
ไอ้ตองอยู่ไหน ไอ้ตอง เฮ้ยหนู
เฮ้ยหนู
ไอ้ตองหาย
หนู หนู
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูโดนไล่กูโดนไล่กูโดนยัดตูดไอ้เหี้ยเว้ย
ไอ้ตามเสียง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 เอ้ยทีมทีมมาช่วยทีมทีมมาช่วยแล้วทีมมาช่วยแล้วเอ้ย ไอ้ถ่ายเลยหนูนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าช่วยกูด้วย
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้ว
แล้วมึงจะวิ่งหนีกูหาพี่
ไอ้ยี่มึงไอ้ยี่ตัวมันเริ่มเลยไล่กูตีกูอ่ะ
อ้าวกูไม่เห็นเปิดไฟเลย
ไหนอะ
ไปเราได้ภาพอยู่แล้วเว้ยไปดีกว่าเว้ยเอาตัวรอดดีกว่ากูเลยสี่สี่ก๊อกอ่ะ
เออ เออ
เอากู
เฮ้ย
กูเหลือสองละ
เอากู เอากูเปิดไฟฉายไปแล้ว
เฮ้ยนี่นี่ครับก่อนกับไอสัตว์แม่งมีหนูวิ่งตามมาเฮียกูวิ่งไปดีกว่าเดี๋ยวแม่งมาจิกไอ้เฮีย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยตัวขวาเอาคนดีกว่า
ไอ้เฮียหนูจี๊ด ค้นไอ้เฮียตัวเฮียตัวซ้ายหนูไอสัตว์ตัวอันตราย
เฮ้ยตายเนี่ยไอตัวไอไอปลายหินปลายหินนี่ปลาย
ไอ้ลูกกิ้งกูนี่แม่ง
แล้วข้างนอกมีคนวิ่ง
แชะเลย ไอ้เหี้ยเราต้องขึ้นรีบขึ้นหอแล้วเว้ย
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่นี่ไงเหี้ยเห็นว่ากระโดดจะแหละ
ไหนบอมมันเซลฟี่กูดีกว่านี่
เออได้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  นี่นะครับ
เอ้ยกูเหลืออีกสามรอบอ่ะกูอยากถ่ายอ่ะ
เรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมิสเตอร์บีทวันนี้ผมอยู่ในเมืองที่แตกสลายและล่มสลาย
Hello guys
เรากำลังมาหาสัตว์ประหลาดในที่นี้
ไปละแม่งมาละ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ไว้ถ่ายเลย
ไอ้เหี้ยต่อมันทำหน้าคน
ไปเร็ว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 
เย้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวลองไปเช็คทีวีซิ
เช็ค resume
ไปกูเต้นเลย
Top photo ของใครวะเอ้ยมอเตอร์จาร้อยยี่สิบเก้าบาทว่ะ
เฮ้ยของกูอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้ของใครอ่ะของโอ
ไอ้ของกูของก
ไอ้เหี้ยู
ไอ้ของกูอีกแล้ว
ไอ้นี่ของไอ้ต่อ
เฮ้ยไม่ถ่าย
เฮ้ยอันนี้ของกู
เอ้ยของกูไอ้ไอ้มีคนอู้งานไอ้สัตว์
เอ้ยไม่ทำแล้วด้วย
ไอ้ของกูหมดเลยของกูหมดเลย
ไอ้เหี้ยโอมันอู้งานไอ้เหี้ยโอ้ยได้พันเก้าร้อยอ่ะ
อุ้ยโอ้เราผ่านแล้วว่ะ
คอมพีทเลยโอ้
อืมเราตึงว่ะเราตึงว่ะเราเราเก่งว่ะ
โอ้ยเอ้ยมีกล้องฟรีมาสามกล้องเว้ย